ถาม happy ดีไหม
อ๋อ happy ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ ใช่ ก็เพิ่งจะครบรอบ
คือเราไม่
5 ปีไป
โอ้ย
เมื่อแบบเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย5 ปีแล้วพี่นานมาก
เร็วมากเลยนะ
ใช่เร็วมากใช่ค่ะ
ดูเหมือนความรักครั้งนี้มันดูแบบราบเรียบราบรื่น
ก็
ไม่ค่อยหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หวือหวาใช้คำว่า stable ค่ะ ใช่แบบเรื่อยๆ
เออ
ไม่ได้แบบ flashy อะไร
เรียกว่า
5 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปรับตัวกันค่อนข้างเยอะมีปัญหาระหว่างทางเหมือนคู่ทุกคนแหละค่ะ แต่ว่าเหมือนกับมันก็ พยายามเรียนรู้กันเข้าใจกันไปเรื่อยๆ จนมันก็ถึงจุดที่แบบเออมันก็ stable ดีไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ลงตัวหรือยังสำหรับ
ก็
ชีวิตคู่ของเรา
ใช่ค่ะก็โอเคนะคะ
เรียก
โอเคราบรื่นดีหมายถึงว่าไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีเรื่องอะไรใด ๆ เท่าไหร่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามถึงเซอร์ไพรส์ครบรอบหน่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไหม
ค่ะ คือตอนแรกก็คือนัดกันว่าจะไปกินข้าวจองร้านนู่นนี่แต่ถึงปุ๊บช่วงนั้นนอนไม่ค่อยหลับ
อ่า
นอนน้อยตื่นเช้า
เออ
พอตื่นปุ๊บโทรไปเลย ยกเลิกเถอะไม่ไหวดึก <laughs> สุดท้ายก็คือไม่ได้ไปไหน
อ่ะ อ๋อ
แต่คือเขาก็ไม่ได้มาซีเรียสเรื่อง
ใช่
moment อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลย ไม่เลยค่ะ ก็คือต่างฝ่ายก็คือขี้เกียจไป
คือความที่เขาแบบเป็น
ด้วยความที่เราโตขึ้นด้วยหรือเปล่าแบบมันก็เลยดูแบบอยาก
เหมือน จริง ๆ ก็อยากไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรียนหนังสือด้วย แล้วก็เหมือนถ่ายละครด้วย แล้วก็เหมือนตื่นเช้านอนดึกไงค่ะ พอแบบนอนน้อยปุ๊บเราก็แบบเอ้ยเอาเวลานี้เราขออยู่บ้านนอนแล้วกันนะ อย่างงี้มากกว่า <chuckles> ยังก็ไม่ได้เท่าไหร่เลย
มันจะมีไหม
ก็ไปกินข้าวกันเองปกติไม่ได้แบบมีเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีพิเศษอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องของวันสำคัญอะไรขนาดนั้น
จริง ๆ ตั้งแต่ที่เคยพูดไปตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ ใช่มีก็ได้มีก็ได้วาเลนไทน์ไปก็ไปดอกไม้ไม่ต้องมีไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วฝ่ายชายเขาไม่ได้แบบมีสติ๊กอะไรอย่างนี้บ้างเลยเหรอ
เหมือนแรก ๆ ก็จะซื้อดอกไม้ให้ใช่ไหมคะหลังๆก็บอกว่าซื้อมามันก็เหี่ยว มันก็ตายแพงเปลืองเงินเก็บไปเถอะ ใช่ตอนหลังก็เลยไม่ได้เลย <chuckles> ตอนหลังก็เลยมาเป็นหนึ่งดอก
เป็นแนวประหยัดเหรอฮะ
อ๋อ
หนึ่งดอกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคพอแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็แบบ
เป็นเพิ่งมาเป็นปีนี้หรือว่าเป็นมาตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้แล้ว
เออ คือเหมือนปีแรกๆเขาก็ซื้อให้นะคะเหมือนกับเขารู้สึกว่าวาเลนไทน์ต้องซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิง
อ่า
แต่ว่าพอเราแบบซื้อมาแล้วเราก็แบบซื้อมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นเขาก็เลยเลิกซื้อไป <chuckles>
เอาจริงๆปันคนนี้ทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือเขาคนที่แบบโอเคกับเราที่สุดแล้ว
เออมันไม่ได้เกี่ยวสำหรับปันปันไม่ได้คิดว่ามันเกี่ยวกับว่าโอเคไม่โอเคแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ แล้วเราเห็นเพื่อนเราปวดหัวเรื่องความรักมาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีนะที่เราไม่ค่อยปวดหัวเรื่องอะไรแบบอย่างนั้นเท่าไรคือมันอาจจะเป็นความรักที่นิ่งแล้วก็ stable ของเราซึ่งเราก็ happy ของเราแบบนี้เราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวือหวาอยู่ในแสงไฟอะไรมากอยู่แล้ว
ด้วยความที่เขาอายุโตกว่าเราด้วยใช่ไหม
เกี่ยวด้วยค่ะแล้วเขาเป็นคนไม่ชอบแสงไฟหมายถึงว่าไอจีไม่เล่นรูปไม่ลงรูปไม่ถ่ายคือเป็นคนไม่ชอบสื่ออะไรเลยก็คือเก็บเม็ดมิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรนะก็ไปปกติเลย
คือโลกออนไลน์นี่เขาไม่ค่อยได้เข้ามาแตะเลยใช่ไหม
เขาดูอย่างเดียวแต่เขาไม่ลงค่ะ
อ๋อ
เขาดูเร็วมากไถทั้งวันใช่ค่ะของหนูลงรูปแล้วอู้เห็นเร็วมากเลยแต่ไม่ตัวเองไม่ลง
เออ เขามี feedback มาไหมเวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราลงหลายคอลเลกชันของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ แต่ก็เราก็ชอบเราก็อ่านแล้วเราก็ไม่ตอบแล้วก็อ่ะฮะ
มี มีไม่เลียวสั่นไหมว่าเอารูปนี้ไม่ได้นะ
มีนิดหน่อยนิดหน่อยมาทักก็แบบรูปโป๊มากคำเดียวหนูก็จะแบบอ่ะฮะ
เออ อ่ะ
แล้วเราฟังไหม
<laughs> ไม่ฟังค่ะ
เออ
ไม่ฟัง ทำอะไรเราไม่ได้
พอแล้วพออีกอันหนึ่งพอเราผ่านเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเลขอาถรรพ์นะเนาะ 3579อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกโอเคขึ้นมาสบายใจขึ้นมาที่มัน
ค่ะ
ข้ามมาถึง5 ปีแล้ว
7 ปีอาถรรพ์กว่าฮะเอาจริงๆอาถรรพ์ไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
อ่า เออ
แบบไปมันก็จะมีช่วงที่แบบเหมือนแบบอาถรรพ์นิดนึงเหมือนแบบ
เออ
สั่นคลอแบบเอายังไงดีจะไปต่อจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านมาได้ แต่เราเงียบๆเราไม่ค่อยลงสื่อคนไม่ค่อยรู้
เออ
<laughs> ใช่
ถือว่าสบายใจเนาะความรักราบรื่น
ถือว่าโอเคค่ะโชคดี
โอ
โชคดีใช่
โอเค
ถามเรื่องงานหนูมั้งสิคะ
อ่ะเดี๋ยวขอถาม
อ่ะเรื่องเรียนแล้วก็
เป็นไงบ้าง
ปัน
มีไหม
ถามเรื่องเรียนหน่อยได้ไหมคะว่าเรียนอะไรอยู่
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้หนูเรียนปริญญาโทอยู่ค่ะใช่เรียนของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตเรียนIntegrative Medicine
ค่ะ
Anti Aging ค่ะ
หนักมากไหมตอนนี้แบบ
หนักอยู่ค่ะเพราะว่ามันเรียนเรียนเสาร์อาทิตย์ ใช่เรียนเสาร์อาทิตย์แบบเต็มวัน2 ปีอะค่ะนี่เรียนมาได้ครึ่งเทอมแล้ว
เออ
ครึ่งเทอม
ก็ ครึ่งเทอม
เออ
หนักหนักไหมหนักไหม
หนักอยู่ค่ะเพราะว่ามันทุกเสาร์อาทิตย์เลยแล้วมันก็ consume เวลาชีวิตเราไปค่อนข้างเยอะเพราะเราก็แบบเหมือนไปเรียนด้วยแล้วก็อ่านหนังสือตั้งใจสอบตั้งใจเรียนด้วยมันก็เลยเหมือนชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง
แบบนี้จัดสรร
ก็เลยเริ่มล่นไป
เวลายังไงเพราะว่าทำงานเราก็หนักด้วยไง
ใช่ก็เลยจัดสรรค่อนข้างยากก็เลย anniversary ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะเพราะว่ามันตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกเราก็เลยแบบ เหมือนมันกับชีวิตมันต้องสละอะไรบางอย่างออกไปเราจะทำงานเรียนหนังสือมีปาร์ตี้มีสังคมนอนเราต้องเลือกสักอย่างหนึ่งตอนนี้เราก็สละกันออกไปดินเนอร์
อ่า
สังคมเราตัดออกไปก่อนช่วงนี้
แต่ก็มีวิธีแก้เครียดเนาะ
แต่ว่า มันก็เป็นคนที่สามารถจัดการได้ดีตั้งแต่ตอนเรียน
อ๋อใช่ค่ะถือว่าโชคดีแบบเราเป็นคน manage เวลาค่อนข้างเก่ง ใช่ถ้าอะไรอะไรโอเคงานนี้จะไปเราก็จะตัดสินใจว่าจะไปเรา manage เวลาได้อยู่แล้วค่ะก็เลยตัดสินใจเรียน
ถือว่าเราเป็นคนรักเรียนคนหนึ่งไหมคะคุณปัน
เป็นเด็กรักนักเรียนค่ะเป็นคนชอบอ่านหนังสือคนหนึ่ง
ปันแอบถามเรื่องมาร์ชได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
มาร์ชเปิดตัวมีแฟนแล้วเพราะแบบว่าคู่
อา
เออ
ของเรามันถูกจิ้นมาโดยตลอดแต่วันนี้คือเขาจริงๆจังๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่จริงๆเขาอะหนูว่าถ่ายละครกับเขาอยู่หมายถึงว่าเล่นซิตคอมกับเขาอยู่แล้วก็เจอพี่เขาเรื่อยๆอยู่แล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังอยู่แล้วคือกับพี่มาร์ชเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นพี่น้องกันหวังดีจริงๆคือคุยกันได้หนูก็เล่าเรื่องหนูให้ฟังเขาก็เล่าเรื่องเขาให้ฟังตั้งแต่ที่เขาคบพี่คนนี้แรกๆเขาก็บอกว่าเออตอนนี้แบบคุยกับคนนี้อยู่เป็นหมอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้แต่แรกอยู่แล้ว
แต่คือเขาก็มีปรึกษาเราเรื่องความรักอะ
ก็ไม่ปรึกก็คือคุยกันเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาเออคนนี้เป็นอย่างงี้อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังไม่ได้ปรึกษาอะไรค่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงตอน
อ๋อไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าจะคุยกันเวลาไปกองอัปเดตชีวิตนู่นนี่ไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่คนบอกว่างานดีมากเลยค่ะแฟนเขา
น่ารักนะ
เออ
คุณหมอด้วยก็ถือว่าน่ารักหนูเห็นแล้วหนูก็เออๆดีคนนี้โอเคคนนี้โอเค
ยินดีกับเขาไหมคะ
ยินดีมากคือแบบหวังดีกับเขาเขา happy หนูก็ happy
ไม่ได้มีส่วนช่วยเลือกใช่ไหมคะ
ไม่ <chuckles> ไม่ถึงเบอร์นั้นค่ะ
เออ
คุยกันแค่เวลาไปเจอกันที่กองถ่ายอัปเดตสารพัดสุขดิบปกติเลย
อื โอเค
ใช่
ทิ้งท้าย
ขอบคุณปันปันค่ะ
น้องขอฝากงานหน่อยค่ะ น้องขอฝากงานทิ้งท้ายนิดนึง
ก็เดี๋ยวมี Faces of Anne นะคะ จะฉาย 13 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็มีซีรีส์เรื่องคู่แท้แม่ไม่เลิฟของทางช่องแกรมมี่นะคะ ก็ on air วันที่ 10 on air วันนี้วันแรก
อ่า
ฝากด้วยนะคะ
ฝาก